กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่นะครับขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอเลยเดี๋ยวแนะนำแอปแล้วกดดาวน์โหลดไปพร้อมกันนี่คือช่วง App Focus สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส
App Focus
App Focus วันนี้นะครับขอแนะนำแอปแรกสำหรับคนที่เป็นช่างภาพ
ค่ะ
นะครับหรือว่าชอบถ่ายรูปนะครับแน่นอนว่ามันจะมีเวลาที่แสงสวยงามมากๆหลายๆคนเนี่ยสังเกตอยู่แล้วว่าทำไมถ่ายรูปตอนเย็นก่อนที่พระอาทิตย์จะตกไม่นานเนี่ยถึงจะแบบได้แสงสวยงามนวลๆนะครับก็คือเราจะไม่ได้แดดที่แบบเป็นแสงแข็งๆทำให้แบบเงาใต้ตาหรือว่าเงาใต้จมูกแบบดำๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าแสงช่วงตอนเย็นเนี่ยก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเนี่ยเป็นช่วงที่แสงนวลที่สุดดีที่สุดหรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกช่วงนั้นว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
magic hour นะครับเหมือนกับถ่ายรูปอะไรก็สวยไปหมดเลยเพราะว่าแสงมันเฉลี่ยไปหมดใช่ไหมครับแต่ว่าแต่ละวันเนี่ย
อืม
magic hour ก็จะไม่เท่ากันครับเพราะว่าเวลาของพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ในแต่ละวันนะครับแอปนี้แหละครับมาช่วยนะครับชื่อแอป
ใช่ฮะ
Lumy นะครับตัวแอปนี้นะครับนอกจากจะบอกเวลาพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับยังบอกเวลาพระอาทิตย์ขึ้นด้วยในแต่ละวันนะครับก็คือเขาจะมี4ช่องเลยก็คือจะบอกเลยว่าในแต่ละวันเนี่ยอย่างเช่นพรุ่งนี้นะครับก็พระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นเวลา 5:28 น.ก็จะบอกอย่างนี้
ค่ะ
ใช่
นะครับแต่ว่าพอพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยก็ยังมืดๆอยู่ยังไม่ใช่ Magic Hour สำหรับการถ่ายรูปเขาจะบอกเขาว่า Magic Hour เนี่ยจะอยู่ที่ 5:52 น.ประมาณนี้นะครับทำให้เรารู้ว่าเราควรจะต้องตื่นเช้ามาถ่ายรูปสวยๆบางคนจะตื่นมาเอาภาพพระอาทิตย์ขึ้นอะไรเงี้ยครับตอน
อืม ค่ะ
อืม
กี่โมงก็สามารถดูจากแอปนี้ได้รวมถึงเวลาของพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็เวลา Magic Hour ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกหรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกว่าช่วง Twilight
ฮะ
อา
ก็จะได้แสงสวยงามก็จะบอกเหมือนกันว่าเนี่ยพระอาทิตย์ตกดิน 6:48 น.นะแล้วก็ twilight ประมาณ 6:17 น.
ใช่
ใน location ที่เรายืนอยู่ตอนนั้น
อืม ค่ะ
ก็จะได้วางแผนกันได้นะครับว่าเราจะเนี่ยออกไปถ่ายรูปช่วงกี่โมงนะครับหรือว่าตื่นกี่โมงเพื่อมาถ่ายรูปบางทีเนี่ยเราไปตั้งแคมป์นะครับอยู่ใน
อืม
location ที่พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกตามนี้เลยเรากดมาดูก่อนว่านี่พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงนะกี่โมงถึงจะถ่ายรูปสวยประมาณนี้
แล้วอากาศมีไหมฮะพวกฝนตกอะไรอย่างงี้มีไหมฮะ
มีบอกด้วยนะครับว่าช่วงเวลานั้นๆเนี่ยสภาพอากาศเนี่ยกี่องศาแล้วก็ฝนตกหรือเปล่าหรือว่าเนี่ย
โอ้โฮ
sunny ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้สุด
อืม
ประมาณนี้
ยอดเลยเราจะได้เตรียมตัวเตรียมร่มเตรียมอะไรไปเนาะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแอปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดแอปสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป
ครับ
ค่ะมาถึงเกมบ้างดีกว่านะคะเกมที่จะแนะนำนะคะในอาทิตย์นี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมที่มาจากค่ายชื่อดังนะคะ Bethesda นั่นเองกับเกมที่มีชื่อว่า Fallout Shelter คือหลายคนอาจจะงงว่า Fallout Shelter เนี่ยมันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะคะคือต้องบอกก่อนว่ามันเป็น ธีมหลักของมันคือเป็นการสร้าง vault หรือว่าที่หลบภัยใต้ดินนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยนะคะสามารถสร้างห้องนะคะได้เยอะแยะมากมาย คือเราสามารถสร้างห้องเนี่ยให้คนที่เป็นพนักงานของเราเนี่ยมาอยู่อาศัยนะคะ รวมถึงสามารถสั่งให้คนในที่พักเราเนี่ยทำงานต่างๆ ได้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปทำอาหารไปเก็บของหรือว่าไปสร้างพลังงาน สร้างน้ำอะไรก็ตามคือสั่งได้เยอะแยะมากมายนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินๆคืออิงลองเล่นแล้วรู้สึกว่าคือมันสนุกมันทำให้เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยโลกเกิดแบบ
อืม
เกิดอะไรขึ้นมาจริงๆแล้วเราแบบมีหลุมหลบภัยแล้วต้อง manage อะไรยังไงอะไรเงี้ย
ทำยังไงถึงจะรอดชีวิตได้
ใช
จริงๆมันก็คือเป็น่เกมพวกแนว simulation นั่นแหละ
<laughs> ฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พยายามใต้โจทย์ว่าถ้าเกิดว่าโลกข้างนอกเนี่ยสมมติว่าอุกกาบาตตกเนี่ยแล้วข้างในจะทำยังไงให้คนอยู่รอดได้
ครับ ซึ่งใกล้จะเกิดขึ้นแล้วล่ะ
อุ๊ย พี่อู๋อย่าสิ
นะครับ
ครับ
ค่ะเกมนี้ก็เล่นได้เพลินๆนะคะ ไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ บน iOS นะคะ แต่ว่า Android เนี่ยอดใจรอสักครู่ค่ะ
แล้วสำหรับคนที่ชอบแบบว่าแนวสร้างๆพวกนี้นะฮะไหนๆตอนนี้หนังกำลังเข้า Jurassic World นะครับตอน
อ่ะ
อ่า
นี้ก็จริงๆก็มีเกมแล้วจริงๆเกมนี้ออกมาพักหนึ่งก็ด้วยก่อนที่หนังเข้าอีกแต่ก็แนะนำก่อนแล้วกันนะฮะเกมนี้คอนเซ็ปต์ง่ายๆครับคือสร้างเมืองสร้าง
ครับ
park แหละ Jurassic World ที่เราบอกว่าแพงๆเนี่ย
สร้างสวนสนุกนี่แหละ
นะฮะก็ไปสร้างกันไปนะครับแต่ว่าครั้งนี้ไม่มีไดโนเสาร์หลุดไม่ต้องกลัว
ครับ
นะครับเราสร้างอย่างเดียวแล้วก็หน้าที่ของเราคือทำให้สวนสนุกมีกำไรนะฮะ
ให้มีคนมาเล่นเครื่องเล่นนั้นนี้เยอะแยะ
นะแล้วก็ในภาคนี้เนี่ย Jurassic World มันพูดถึงเรื่องของการตัดแต่งพันธุกรรม
ครับ
และเกิดไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่เพราะฉะนั้นเกมก็ยังวนอย่างนี้ครับก็คือว่าเราสามารถที่จะเลี้ยงไดโนเสาร์แล้วก็ผสมพันธุ์กันเพื่อให้เกิดพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะฮะแล้วก็ดูว่าจะดังไม่ดังยังไงแล้วก็เอาไปสู้กับคนอื่นนะครับเอาไปไม่รู้ก็เอาไปชนกันแล้วกันนะฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็ได้ผลมาครับก็แข่งกันต่อนะครับสนุกสนุกเกมเล่นไปเรื่อยๆเพลินๆ
ภาพสวย
ใคร
นะครับ
ภาพสวยมาก
ใครดูหนังเรื่องนี้อินแล้วก็คงต้องมาดาวน์โหลดเกมนี้เล่นด้วย
เล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับผมนี่คือ App Focus นะครับและนี่คือรายการ DigiLife ของคืนนี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter @digilifetv ครับ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ facebook.com/digilifetv ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังนะครับ youtube.com/digilifetv รวมถึงเว็บไซต์ครับ www.digilife.tv ครับ
พบกับรายการ DigiLife นะครับได้ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงทางช่อง Nation TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ